ก็ในความเร็วตอนที่แล้วเนาะหลังจากจินชวนเนี่ยก็ได้มาดูหนังที่ห้องไอ้พระเอกอะเนาะเป็นโรงแรมส่วนตัว หลังจากดูจบเนี่ยไอ้จินชวนก็คือแบบร้องห่มร้องไห้เลยเนาะไอ้พระเอกที่เห็นเนี่ยก็งงมากไหนว่าเป็นชายแท้ทำไมร้องไห้ฉ่ำจัง นางเอกก็บอกว่าหนังมันสนุกนี่นาแล้วก็อินมากเกินไปตอนจบพวกเขาทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอภาค2พวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันไหม พระเอกก็บอกว่าภาค2เนี่ยคนอื่นไปเล่นแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นฉันก็มีข่าวเสียๆเยอะน่ะฉันก็เลยไม่ได้เล่นต่อนายเอกเนี่ยก็เสียใจเนาะเพราะว่าอยากให้พระเอกอะเล่นเพราะว่ากำลังอินกับคู่นี้มากๆเลยสักพักนึงเนี่ยพระเอกก็บอกเนาะว่านี่ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวนายเนี่ยจะต้องกลับละเดี๋ยวฉันจะไปส่งเองนายเอกเนี่ยก็ตอบตกลงเนาะสักพักนางฟ้าเซราฟิมก็มาพร้อมกับโจทย์ใหม่นั่นเองนายเอกที่เห็นเนี่ยก็งงก็เลยเปิดข้อความอ่านพออ่านปรากฏว่าข้อความเนี่ยบอกให้ต้องค้างคืนต่อนั่นเองนายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็คืองงเพราะว่าเพิ่งดูหนังเกย์ไปแล้วจะให้ค้างคืนกับเขานี่มันส่อแววความเป็นเกย์เก้มารุโกะสุดๆไปเลยฉันไม่ทำหรอกนางฟ้าเซราฟิมก็บอกไม่ทำก็แล้วแต่ก็โดนไฟช็อตตายไปแล้วกันในขณะที่จินเฉินเนี่ยกำลังบ่นกับนางฟ้าเซราฟิมสักพักไอ้พระเอกเนี่ยก็มาแล้วก็ถามนะว่านี่กำลังคุยกับใครพร้อมหรือยังจะต้องกลับบ้านแล้วนะ นายเอกที่ได้ยินนะก็กำลังจะหาเรื่องแถแล้วก็บอกไปเนาะว่าก่อนกลับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำอีนายเอกเนี่ยก็สั่งกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยมากินเนาะประมาณ 4-5 ถาดอะคือแบบมันไม่มีทางกินคนเดียวได้อยู่แล้วอะคือนางจะกินเพื่อถ่วงเวลาเว้ยไอ้พระเอกเนี่ยก็งงมากเลยเนาะกินขนาดนี้ได้เหรออย่างกับว่าจะไปกินภัตตาคาร นายเอกเนี่ยก็เลยเอาให้พระเอกชิมสักชิ้นหนึ่งพระเอกที่ได้กินเนี่ยก็แบบรู้สึกว่าจะอ้วกเพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นมันแรงมากๆเลยแล้วก็ไม่อยากจะกินเวอร์นายเอกเนี่ยก็บอกบ้าน่ะคุณเป็นลูกคุณหนูเหรอลองกินสักชิ้นแล้วคุณจะติดใจอีนายเอกเนี่ยก็แกะแกะให้เนาะแล้วก็เอาให้พระเอกกินอีพระเอกเนี่ยหลังกินก็แบบอร่อยจริงๆได้แฮะ สักพักหนึ่งอยู่ดีๆนายเอกเนี่ยก็เอานิ้วที่มันแบบมันๆน่ะไปกินน่ะเข้าใจไหมซึ่งมันดูแบบเซ็กซี่ขยี้รูมั้งอีพระเอกมันเริ่มหวั่นไหวไง อีพระเอกเนี่ยก็เลยบอกให้นายเอกกินไปเถอะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำแป๊บนึงฉันว่ามันเผ็ดไปไหนฉันไม่ค่อยชอบกินแต่ในความจริงแล้วพระเอกเนี่ยมันแอบไปเป้าตุงนั่นเอง ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พระเอกมันก็จะชอบนายเอกแล้วแหละเนาะคือไม่ต้องสงสัยนะว่าแบบฮะไหนตอนแรกมันบอกว่ามันไม่ชอบชายแท้เพราะว่ามันจะมีพวกเนื้อเรื่องย่อยๆอะที่บอกตัวตนเกี่ยวกับพระเอกอะในความเป็นจริงแล้วไอ้ฟางเนี่ยมันไม่ได้เป็นชายแท้เว้ยมันแค่เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนมากเท่าไหร่อะแล้วมันพยายามทำให้ทุกคนอะไม่เข้าใกล้มันโดยทำให้ตัวเองดูเป็นแบดบอยเป็นพวกเพย์บอยหรือว่าเป็นพวกนิสัยไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยคนจะได้มีภาพจำว่านางเป็นคนไม่ดีจะได้ไม่ต้องมายุ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วนางอะแค่ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งในชีวิตนางมากเฉยๆนางแค่อยากอยู่คนเดียว โอเคงั้นก็กลับมาต่อในปัจจุบันหลังจากนายเอกเนี่ยกินกุ้ง lobster จนว่าหมดเนาะนางเนี่ยก็คือพุงกางเลยจ้าอีพระเอกที่เห็นนะก็บอกว่ากินเยอะขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงไม่อ้วนอ้วนมารุโกะนายเอกเนี่ยก็คือเปิดพุงให้ดูเลยเนาะแล้วก็บอกไว้ว่าสงสัยผมเป็นโรคอะไรสักอย่างมั้งหรือไม่พยาธิก็เยอะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักทีไอ้พระเอกที่เห็นแบบ เอวอะที่มันแบบขอดๆอะแล้วก็แบบ V shape ที่มันแบบหน้าเสียก็เป็นแบบหน้าแดงเลยจ้าพร้อมกับพูดไปเนาะว่าแบบถึงนายจะไม่มีพุงแต่นายก็ไม่มีกล้ามเนื้อนะฉันว่ามันก็ไม่เลิศเท่าไหร่ อีนายเอกที่ได้ยินคำเหยียดเนี่ยก็แบบฮะมีกล้ามมากมั้งมีซิกแพคมากมั้งไหนเอามาดูซิอีนายเอกเนี่ยก็คือไปเปิดซิกแพคอีพระเอกดูเลยจ้าปรากฏว่าซิกแพคเป็นร่องเผื่อบางที8นายเอกที่เห็นเนี่ยก็แบบว้าวอยากมีซิกแพคแบบนี้จุม ก็เลยกล่าวว่าจะเอามือเนี่ยไปจับไปสัมผัสเนาะอีพระเอกที่เห็นเนี่ยก็แบบจั๊กจี้ไงแล้วก็เลยเอามือออกพร้อมบอกไปว่ากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอีกสักพักฉันจะไปส่งนายจินชวนที่เห็นพฤติกรรมเนี่ยก็เลยนึกว่าแบบเขาโกรธหรือเปล่าทำไมเขาดูเหมือนโมโหเรา จินชวนเนี่ยก็เลยขอตัวเนาะแบบไปล้างมือก่อนเพราะว่าแบบกินของมันมาต้องล้างมือพอเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยนายเอกก็เริ่มคิดแล้วเนาะว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถอยู่ที่นี่ได้ต่อนางฟ้าเซราฟิมเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็บอกไปเนาะว่ามันก็ไม่ยากหรอกนายก็ทำตัวแบบโลกๆไปเลยนายเอกที่ดีเนี่ยก็เลยไปสับก๊อกเนาะแล้วก๊อกมันก็แตกทีนี้ตัวนายเอกก็เปียกนายเอกก็ออกมาในสภาพที่มันเปียกๆพระเอกที่เห็นนะก็งงมากๆเลยว่านี่เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงออกมาตัวเปียกแบบนี้นายเอกมันก็บอกเนาะว่าก๊อกของคุณไม่ค่อยดีเลยอ่ะหมุนนิดเดียวก็ก๊อกแตกซะแล้วสิ ไอ้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะฉันแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ห้องนี้เลยห้องนี้ไม่มีทางที่จะพังเลยแบบนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นายตั้งใจทำอะไร นายเอกอะพอรู้ว่าตัวเองโป๊กกระเทยเนาะก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอะสักพักนึงเนี่ยพระเอกอะมันก็เลยจับไปที่ตัวนายเอกแล้วก็ถามไปตรงๆว่านายชอบฉันเหรอฉันดูออกว่านายชอบฉันแต่ฉันไม่อยากทำผิดต่อพี่สาวของนายเพราะฉะนั้นนายอย่าทำตัวแบบนี้จะดีกว่านะ นายเอกที่ดีเนี่ยก็เป็นแบบช็อกไปเลยอะเนาะไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจให้นายเอกไปอาบน้ำแล้วก็แล้วแต่นายเลยว่านายอยากจะทำอะไรนายเอกเนี่ยก็เข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อเนาะพอนายเอกอาบน้ำเสร็จปุ๊บอีพระเอกไปอาบน้ำต่อพออีพระเอกออกมาก็ปรากฏว่านายเอกอะมันหลับไปแล้วนั่นเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันแกล้งหลับหรือว่าอะไรแต่ว่าพระเอกก็ตัดสินใจให้นายเอกนอนค้างที่นี่ต่อแล้วนั่นเองก็หลังจากนายเอกนอนไปได้สักพักนึงเนาะไอ้พระเอกมันก็เป็นห่วงว่าคุณอีอาจจะแบบกังวลว่าน้องอยู่ที่ไหนก็เลยกะว่าจะโทรไปถามคุณอีแต่พอโทรไปปุ๊บกระเป๋าของนายเอกเนี่ยมันก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าเนาะไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยลองไปรับดูพอไปรับเนี่ยปรากฏว่าคนที่โทรมาคือพี่ชายของนายเอกนั่นเองพระเอกมันเลยถามว่านายโทรหาเขาทำไมไอ้คนพี่ชายเนี่ยก็เลยถามว่าแกคือใครไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยตอบไปเนาะว่าฉันคือฟางเฉินและตอนนี้ฉันกำลังอยู่กับน้องของนายพี่ชายที่นี่เนี่ยก็เป็นเลิกลักแล้วเนาะแล้วก็เลยถามว่าเขาอยู่ไหนฉันจะไปรับตัวเขาไอ้ฝั่งเฉินเนี่ยก็บอกที่เนาะเพราะว่านางก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรอยู่แล้วไงสักพักหนึ่งฝั่งเฉินก็เลยถามตรงๆว่านายเนี่ยเป็นอะไรกับคุณอีแล้วเป็นอะไรกับจินเฉินกันแน่ไอพี่ชายเนี่ยก็ตอบไปเนาะว่าเป็นญาติห่างๆไม่ได้เป็นญาติสายเลือดเดียวกันด้วยซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้ลูลูเนี่ยแอบตกใจเนาะลูลูที่ได้ยินนะก็แบบเอ้ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าคนเนี้ยไม่ได้เป็นญาติแท้ๆของจินชวนพระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็แบบอ๋อพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมดูเป็นห่วงไอเด็กคนนี้จังแล้วก็ทำไมดูเป็นห่วงคนอีที่แท้ก็เป็นแค่แบบคนถูกเก็บมาเลี้ยงอย่างนั้นน่ะหรอแต่อีคนพี่เนี่ยก็เหมือนไม่ได้สนใจคำของไอ้พระเอกมากเท่าไหร่นะอีคนพี่เนี่ยก็เลยกะว่าจะไปรับน้องชายเนาะซึ่งในขณะที่อีคนพี่เนี่ยกำลังเดินออกไปอีลูเนี่ยก็จับเสื้อแล้วก็ถามไอ้น้องว่านี่คุณไม่ได้เป็นพี่ชายแท้ของจินชวนอย่างนั้นหรออีคนพี่ก็ตอบไปว่าใช่ไม่ได้เป็น ลูลูมาเลยถามว่าไอ้วันที่ผมให้เอาจดหมายมาส่งอ่ะคุณได้เอามาส่งให้หรือเปล่า พี่ชายเนี่ยมันก็เริ่มเลิ่กลั่กเนาะมันน่ะก็เลยพูดความจริงไปว่าฉันไม่เคยเอาจดหมายนั้นมาส่งให้เขาเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ลูลูเนี่ยปี๊ดแตกมากเลยเพราะว่านั่นมันคือจดหมายสารภาพรักอะของไอ้ลูลูอะก่อนที่ลูลูอะจะไปแบบต่างประเทศไงลูลูเนี่ยมันก็เลยกล่าวว่าจะเข้าไปชกพี่ชายสักทีสองทีเนาะเพราะว่าจดหมายที่มันให้นายเอกอะมันคือเหมือนแบบเป็นจดหมายสารภาพรักอะแต่ว่าคนพี่มันดันฉีกทิ้งอะมันเหมือนกับว่าคนพี่มันรู้แล้วว่าจดหมายนี้คืออะไรแล้วมันไม่ต้องการให้น้องอะไปสนใจคนอื่นก็คือเรียกสั้นๆเลยว่าอีพี่ชายเนี่ยแอบชอบอีจินชวนมาตั้งแต่แบบแรกๆแล้วนั่นเองโอเคตอนนี้ปมในเรื่องของตัวละครหลายๆตัวเนี่ยก็เหมือนถูกคลี่คลายแล้วอีลูลูเนี่ยก็รู้แล้วว่าทำไมจดหมายของตนเนี่ยไม่ได้ถูกส่งนั่นก็เป็นเพราะว่าอีพี่ชายเนี่ยไม่ส่งให้นั่นเองเราเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าพี่ชายเนี่ยแอบชอบจินชวนมาตั้งแต่แรกๆแล้วส่วนอีฝั่งเฉินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบ bad boy อย่างที่คิดเนาะแต่เป็นคนที่ชอบเก็บตัวแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมารู้จักมากเท่าไหร่ character ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็เริ่มชัดมากขึ้นชัดมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้นายเอกจะเลือกใครเนี่ยก็ต้องติดตามใน EP หน้าเลยสำหรับวันนี้ NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้า